สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาแบบเป็นลักษณะของการเหยียดหยามดูหมิ่นดูถูกดูแคลนค่ะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็ขอตอบอย่างสุภาพชนแล้วกันนะคะประโยคที่เขาคอมเมนต์เข้ามาก็ค่อนข้างแบบว่าทำลายความรู้สึกพอสมควรนะคะเพื่อนๆแต่ว่าก็ไม่ถือสากันแล้วกันนะคะ คนประเภทแบบนี้ก็คือเขาเกิดมาเป็นคนเพื่อที่จะมองคนไม่ใช่คนก็ปล่อยเขานะคะเขาโปรไฟล์ของเขาก็ไม่ใช่คนอยู่แล้วนะคะ มันเป็นรูปสัตว์นะคะ เป็นรูปสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดุร้ายด้วยนะคะ ดุร้ายโหดร้ายคือบ่งบอกถึงสัญชาตญาณของเขาก็บอกตามที่เขาโปรไฟล์ของเขานั่นแหละค่ะนะคะเขาพูดว่าก็แค่ก็ยาจกคนหนึ่งแห่งกกอกต่อสู้กับเวรกรรมที่ทำไง F ผีเขาเรียก FC ว่า F ผีนะคะ รู้แล้วช่วยโอนเยอะๆนะ เพราะติดนาน ช่องก็จะโดนปิด เดี๋ยวแย่ไม่มีเงินแล้วไม่มีใครช่วย ประโยคแรกนะนะคะ ยาจกคนหนึ่งคนเราเกิดมาเป็นคนด้วยกันเนี่ย พูดกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ เรียกกันว่ายาจกเลยเหยียบย่ำกันจริงๆนะคะ คุณนี่เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่ามนุษยชนเลยเนาะคุณเป็นคนอ้าวคุณไม่ใช่คนโอเคไม่เป็นไรค่ะ คนไม่ใช่คน เราจะไปถือคนไม่ใช่คนก็ไม่ได้ แต่เพียงแต่อยากจะออกมาอธิบายเท่านั้นเองนะคะ ว่าคนเราแบบทุกคนเกิดมานะคะ เท่าเทียมกันความเป็นคนค่ะนะคะไม่ว่าจะยากจนยาจก หรือมั่งมีเงินทองก็คนเหมือนกันค่ะถ้าคุณเหยียบแล้วคุณมีความสุขคุณสะใจคุณก็ทำไปนะคะ คุณทำไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งคุณก็อาจจะถูกคนอื่นที่ไหนก็ไม่รู้แหละเขาอาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะล้มสักวันหนึ่งแล้วก็คุณก็ถูกเหยียบซ้ำคุณจะได้รู้รสชาตินะคะว่าการที่ถูกเหยียบย่ำคนเนี่ยโดยที่เขาเองก็พยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาอยู่นะคะไม่ได้ว่าโหดร้ายแบบกระทำแบบวิปริตวิปลาสฆ่าหั่นร่างหั่นกาย และสารพัดที่จะมีหลักฐานมากมายเพื่อมามัดตัวน่ะ แต่อันนี้แม้แต่อยู่บนตุลาการท่านยังคิดต่างเลยนะคะท่านยังคิดไม่เหมือนกันเลย คนเราต้องรู้จักให้เกียรติคนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าต่อสู้กับเวรกรรมที่ทำไงทุกคนก็มีเวรกรรมนะคะทุกคนก็ต่อสู้ แม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่แน่ค่ะ คุณอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรก็ไม่คุณอาจจะกำลังต่อสู้กับอะไรในตัวคุณอยู่ก็ได้ อาจจะต่อสู้กับความเป็นคนใจดำความเป็นความกดมีความกดดัน มีความเกรี้ยวกราด มีความพื้นฐานของจิตใจของคุณเนี่ยอาจจะ อาจจะมีปมอะไรดำๆอยู่นะคะคุณถึงได้เกลียดชังคนได้แบบเหยียบย่ำคนได้ขนาดนี้นะคะคุณก็พิจารณาตัวคุณดูเองแล้วกันนะคะว่าในการที่คุณ ลิดรอนสิทธิของความเป็นมนุษย์ของคนอย่างรุนแรงคุณเรียก FC อ่ะว่า F ผีค่ะ ไม่ผีค่ะพวกเราเป็นคนนะคะแล้วก็มีจิตใจที่ดีด้วยมีเมตตาชอบ เห็นความเป็นธรรมแล้วก็มองอะไรเป็นกลางๆใช้ดุลยพินิจพิจารณามาอย่างถี่ถ้วนและก็มองแล้วอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่ะตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์แล้วก็ไปศึกษาด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ FC หลายๆท่าน ทั่วๆไปเลยก็มีสมองนะคะมีความคิด แล้วก็หลายท่านเป็นถึงศาสตราจารย์นะคะหลายท่านเป็นถึงด็อกเตอร์ ที่มา เห็นอกเห็นใจนะคะ ถ้าคุณเรียกว่า F ผีนะคะก็คุณก็เป็นแบบนั้นของคุณไปแล้วกันนะคะเราไม่รับเอาค่ะเราเป็นคนค่ะเราเป็น FC ค่ะเราเป็นแฟนคลับเราเป็นคนที่มีเมตตา นะคะเข้าใจไว้ด้วยนะคะรู้แล้วช่วยโอนเยอะๆโอ๊ยคุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเขาดูแลกันอยู่แล้วค่ะพวกเราไม่ทิ้งกันหรอกค่ะนะคะคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณไม่ต้องมาเยาะเย้ยถากถางว่าโอนเยอะๆนะเพราะติดนานอ๋อ ก็ดูศาลต่อไปแล้วกันนะคะดูศาลต่อไปก่อนแล้วกันค่ะ เหยียบย่ำนี่สนุกไหมคะสุขไหมสุขไหมกับการเหยียดหยามคนเนี่ยอาจจะถูกปลูกฝังมาแบบนี้หรือเปล่านะไม่ทราบเหมือนกันนะคะดิฉันไม่ได้บูลลี่คุณนะคะแต่คุณมาเหยียบย่ำบูลลี่ถากถางหมิ่นเหม่ความเป็นมนุษย์นะคะคุณคือเข้าข่ายที่แบบว่า เข้าข่ายที่แบบเป็นอะไรที่ดิฉันรับไม่ได้จริงๆนะคะกับการที่คุณกล้าเกลียดชังแล้วก็เหยียบย่ำผู้อื่นได้ขนาดนี้โดยที่คุณไม่รู้คุณเป็นใครนะคะเพราะว่ารูปโปรไฟล์ของคุณก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นรูปสัตว์นะคะรูปโปรไฟล์ของคุณนะคะ ทีนี้ ถ้าคุณ มั่นใจว่าตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นปกติ ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมก็เปิดหน้าเปิดตาออกมาแล้วก็พูดคุยกันได้แล้วไม่งั้นคุณก็ไปศึกษาอะไรต่างๆนะให้มันดีกว่านี้นิดนึงนะคะใจเป็นธรรมใจเป็นกลางนิดนึงค่ะหรือถ้าคุณมืดบอดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็อยู่ส่วนของคุณนะคะส่วนพวกเรามีสิทธิเราทำงานนะคะเราทำงานเรามีตังค์มีอะไรเราจ่ายภาษีเรามีสิทธิทุกสิ่งทุกอย่างในสิทธิของมนุษยชนเท่าเทียมกันนะคะเรามีเอกเทศในความเป็นบุคคลเป็นมนุษย์ค่ะนะคะ และที่บอกว่าช่องก็จะโดนปิดเดี๋ยวแย่ไม่มีเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะมีเงินหรือไม่มีเงินคุณมาเดือดร้อนอะไรด้วยคะ คุณเดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าคุณจะมีจิตใจที่ดีในเรื่องของการไปประนามหรือไปประนามไป ประจานคนที่เลวร้ายจริงๆอ่ะคุณควรจะไปประนามคนที่เขาทำอะไรไม่ดีอย่างเช่นหั่นร่างคนเจ็ดร่างแล้วเอาไปฝังดินเนี่ยแล้วก็หรือบีบคอ แฟนตัวเองแล้วก็เอาไปทิ้งเนี่ยและหรือ คนที่สาดน้ำมันนะคะใส่ร่างผู้หญิงกลางวันแสกๆต่อหน้าคนมากมายที่ยืนดูอยู่แล้วไฟลุกท่วมตัวผู้หญิงวิ่งหลบลงไปในคลองน้ำอ่ะแล้วก็ยังตามลงไปแทงเขาไม่รู้กี่แผลกี่แผลน่ะคุณควรจะเอาจิตใจของคุณที่มืดดำหรืออะไรยังไงหรือถ้าจะเป็นคนดีนะคะคุณก็ไปประนามพวกนั้นเถอะค่ะนะคะคุณไปประนามคนชั่วดิฉันจะสรรเสริญคุณเลยนะคะค่ะมีค่ะที่คุณบอกว่าไม่มีใครช่วยมีค่ะมีเยอะด้วยมีมากกว่าเก่าด้วยนะคะคุณไม่อยากจะเอ่ยนามคุณนะคะเพราะดิฉันให้เกียรติคนค่ะและดิฉันก็ปิดโปรไฟล์ของคุณไว้นะคะปิดโปรไฟล์แล้วก็ปิดชื่อของคุณไว้แต่ดิฉันครอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคุณยังคุกคามนะคะคุกคามเหยียดหยามในช่องของดิฉันอีกดิฉันก็จะครอบทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคุณคุกคามริดรอนสิทธิส่วนบุคคลและก็ หมิ่นประมาทนะคะหมิ่นประมาทเหยียดย่ำในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ด้วยกันและคุณ ลิดรอนสิทธิมนุษยชนนะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะค่ะขอให้คนที่มีจิตใจที่ดีไม่เหยียดหยามผู้อื่นไม่เรียกคนอื่นว่ายาจกนะคะไม่ดูถูกดูแคลนผู้อื่นขอให้เจริญเจริญนะคะคนใดที่ชอบเหยียบย่ำดูแคลนคนอื่นดูถูกดูแคลนโดยที่ยังไม่รู้ความเป็นจริงหรือว่าคืออะไรยังไงขนาดไหนนะคะชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนแต่คุณย่ำแล้วนะคะคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองนิดหนึ่งในเรื่องของดวงชะตานะคะดวงชะตาของคุณในวันข้างหน้าคุณอาจจะตกต่ำยิ่งกว่ายาจกที่คุณเรียกก็ เป็นได้นะคะขอบคุณค่ะถือว่าเป็น วิทยาทานสำหรับคุณนะคะสวัสดีค่ะ